นี่เป็นข้าวต้มมัดโบราณที่เฮาสิพาไปให้รู้จักเทคนิคและวิธีการทำข้าวต้มมัดโบราณมีวิธีการและเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำข้าวต้มมัดตามมาตามมาค่ะ
ที่ จะ
เอามารู้จักกับวัตถุดิบก่อน อันดับแรกก็คือถั่วต้มสุกแล้ว กล้วยสุก แล้วก็ใบตองได้เป็นใบตองกล้วยตานีดีสุดเด้อที่สำคัญก็จะมีไม้ตอกสำหรับไว้มัดข้าวต้มวัตถุดิบอันต่อมาก็คือข้าวเหนียวที่เฮาแช่ข้ามคืนไว้แล้วให้มันในไว้เถาะไปจากนั้นเฮาก็เติมน้ำตาลลงไป
และ ต้ม จาก
เกลือลงไปใส่ตามสูตรที่เฮาแจ้งไว้นั่นล่ะ
ใส่
แต่ว่าอย่าใส่หลายเกินไปเด้อ มันสิเค็มหรือว่าหวานเกินไปมันก็จะบ่แซ่บเด้ ตามไปด้วยถั่วดำที่เฮาต้มสุกแล้วส่วนผสมหรือวัตถุดิบทุกอย่างใส่เข้ากันเรียบร้อยแล้ว
เอา จากนั้นเราก็เริ่มคนโตเล่โตเล่โตเล่ให้วัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากัน
ให้มันได้รสชาติพอดี เคาะเบิ่งป๊อกๆ ถ้ามันเข้ากันแล้วก็มาลองชิมเบิ่งดู
ว้า
อ้าว รสชาติเข้าท่าปานเรือพู้นล่ะแหม
โอ๊ย
เฮ็ดข้าวต้มมันไปเกี่ยวอิหยังกับเรือน้อยายตาน้อยเอ้ย
กล่าวถึงฝ่ายแผนกใบตองก็สิใบตองกวากกวากอยู่พู้นล่ะ แล้วก็วัดพร้อมเดะเพื่อให้มันได้ความสวยงาม
เตรียมให้มันเท่อกันได้จักหน่อยหนึ่งเวลาตัดออกมาหรือว่าเจียนตองออกมาแล้วมันจะได้งามสวยงามเจียนตองไปงามๆเด้อยายเด้อ
เอาเอา
อันเมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วใบตองก็พร้อมแล้วบัดนี้พร้อมห่อแล้วเด้บัดนี้เบิ่งขั้นตอนและวิธีการห่อของเพิ่นเนาะว่าสิงามขนาดใดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอา เลาก็จะเอาใบตองใบใหญ่ไว้ทางลุ่มใบน้อยไว้ทางเทิง
จากนั้นเอากล้วยใส่ ทอดป๊อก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 เปลี่ยนทางอ๋อทางนั้นเพิ่นเอาพับไว้ซื่อๆพับให้เป็นแนวซื่อๆเป็นแนวทางพับให้เป็นแนวทางซื่อๆโอ้งามงามงามมายกดูบัดนี้อันนี้โอ้งามงามงามก็คือของข่อยห่อเว้ยของข่อยห่อแล้วเป็นเอเป็ดอยู่ จากนั้นก็ใส่สองโคมมาประกบกันเขี่ยวตอกสองตอก
เอาบัดนี้ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่สิเอาไปต้มแล้วเด้บัดนี้ละเขาเอิ้นว่าข้าวต้มโคนหรือว่าข้าวต้มมัดแบบโบราณก่อไฟต้มข้าวต้มกันบัดนี้
นี่นะ ปะ
มาเบิ่งเทคนิคการเฮ็ดให้ข้าวต้มต้มออกมาร้อนๆแล้ว มันต้องลา
ราดน้ำ
ราดด้วย
ราดด้วยน้ำเย็นนอกน้ำเย็น
ราดด้วยน้ำเย็น น็อกน้ำเย็น เพื่อให้ข้าวต้มมันแข็งโตโอเค
เออมันค่อยสิบ่เละ
ข้าวต้มมันจะแข็งโตแล้วมันก็จะบ่เละ
บ่แฉะ
บ่แฉะข้าวต้มบ่แฉะบัดนี้
เป็นเทคนิคง่ายๆ ลองนำไปใช้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอ้า ไปเบิ่งว่ามันสิแขนอั้นตันคือว่าบ่
นอกน้ำพร้อมนอกน้ำพร้อมนอกน้ำนอกน้ำเย็นพร้อม
ค่อยๆมันค่อย
นี่เห็นบ่คะ
ปีนทางนั้นมา
นี่บ่
เออค่อยแกะ
สวยงามเห็นบ่คะ
ค่อยแกะ
นี่เห็นบ่ นี่ปึ๊บเสร็จแล้วเวลาเราสิกินเราก็เอาใส่ข้าวอันใส่บักพร้าวเนาะ
ขูดกับข้าวใส่ตัด
เออขูดบักพร้าวใส่นี่เห็นบ่
ตัดเป็นคำเป็นคำไปแล้วก็ข้าว
แม่นเขาจะตัดเป็นคำเป็นคำจังซี่ล่ะ
นั่นออกมาหน้าตาสวยงามข้าวต้มน่ะ
แคนอันตันคือว่านั่นล่ะพี่น้อง
ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมเอาไปเฮ็ดกินกันสำหรับคลิปข้าวต้มมัดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า